อียดเป็นคนต้องเคี้ยวข้าวให้ละเอียดก่อนกลืนอะไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมคือถ้าเกิดกลืนเป็นก้อนไม่สามารถทำได้จริงๆแล้วก็ทุกคน เดี๋ยวนะ ทุกคนต้องคิดถึงหนูแน่ๆเลยเพราะหนูคงจะคิดถึงทุกคนมากๆ ดังนั้นช่วงนี้วันไหนที่มีให้แบบว่ายังมาเจอกันได้อยู่อยากให้มากันเยอะๆนะทุกคนอยากให้มาหากันเยอะๆไผ่ต้องวิ่งเปรี้ยวเฮ้ยเราเป็นคนวิ่งไวนะทุกคนรู้หรือเปล่า หนูเป็นคนวิ่งไวมากเลยนะ เราเคยวิ่งแบบ เราชอบวิ่งมากไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้วิ่งแล้วอะขาเริ่มไม่ไปแล้วอะ แบบร่างกายอายุเยอะแล้ว สมมุตินะปีก่อนมันมีโชว์ด้วยนี่พี่ทีน่าโชว์เต้นอะของกีฬาสีอะ อุ้ย อยากไปโชว์เลยอะอยากมีจัดโชว์ของสีแดงอย่างเงี้ยอยากไปอะขอให้ได้ไปเถอะ แต่ไม่มีเวลาซ้อมแน่เลย สมมติ ขออนุญาตปัดขนตาสักครู่นะคะ ปัดยังไงให้เหมือนติดขนตาปลอม ดูดิทุกคนดูขนตาแล้วดิ แต่ผมมันเริ่มอันนี้แล้วอะผมมันเริ่มเฟดแล้วอะ แป๊บนึงนะ จะใช้สูตรก็ไม่ใช่ Pailiu พยายามเปิดเพลงกล่อมทุกคนอยู่ เปิดเพลงอะไรต่อไปดี
กลิ่นวันนั้น
โอเคโฆษณา
ปล่อยไว้นานยิ่งร้ายต้องจัดการ
จบ ช่วงนี้ผิวหน้าเราค่อนข้างแบบโซแบดมากแย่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 เลยอะ คนที่สี่หนูไม่ว่าวันที่สี่หรือเปล่า ชวนพี่ฟ้าตีลังกาจบ พี่ฟ้าตีลังกาไปด้วยกันหรือเปล่า จะพาพี่ฟ้าม้วนหน้าไปด้วยกันเฮ้ยแต่ปีก่อนพี่ฟ้าอยู่สีแดงนี่หนูจำได้ว่าพี่ฟ้าใส่สีแดง ปีนี้เราอยู่สีแดงนะจ๊ะ ปีนี้อยู่สีแดงทีมเรดนะจ๊ะ คือจริงๆสีมันไม่ได้เข้มขนาดนี้นะมันเป็นกับสีฟิลเตอร์อะแป๊บนึงนะทุกคน นี่สีลิปสีจริงเป็นอย่างนี้ ก็เข้มอยู่ดีทำไมอะ คิดถึงกันไหมช่วงนี้คือแบบว่าด้วยความที่แบบติดภารกิจเลยไม่สามารถแบบว่ารับงานอะไรได้นะคะทุกคน ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ไปออกงานให้ทุกคนได้มาพบได้มาเจอกันดังนั้นวันที่4มันเป็นงานที่มันรับไว้ตั้งเนิ่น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 แล้วอะ งานที่มันมีอยู่คืองานเนิ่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 นที่มันรับค้างไว้อะดังนั้นก็มาเจอกันเยอะๆนะ มันไปรับส่งที่สนามบินได้ไหม เสื้อเซ็กซี่มาก ไข่แดงลูกเสียเบิ้ม พี่ไผ่ผ่านไม่เข้าดอมคืออะไรอ่ะมาไลฟ์บ่อยๆได้ไหม จริงๆก็มาไลฟ์บ่อยๆได้ค่ะทุกคนแต่ว่า แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเฮ้ยดู ก็ยังว่าทำไมปากมันแดง ใช้สีลิปผิดอัน ไม่ใช่สีแดง ก็ยังว่าทำไมสีปากมันเข้มจัง อันนี้ทาใหม่ก่อนแป๊บนึง ไม่ได้มันแดงไปไม่ชอบ ทาผิดสีจริงๆต้องทาสีนี้คือสีอ่อนก่อนนี่ สีธรรมชาติ เนี้ย เห็นไหมสีเนี้ยสวย สีนี้เสร็จปุ๊บคือมันเป็นลิปที่เราชอบมากเลยอะทุกคนของลากะเรารู้สึกว่ามันแบบ มันกลอสแบบถูกใจเราแล้วมันก็ทา ทาเรากันนี่แล้วนี่ก็ทาตรงกลาง นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นเบอร์201กับ208ค่ะเอามาผสมกันนะคะทุกคน201กับ208สีสวยมากสีจริงคือแบบ เราชอบเบอร์201มากมันเป็น feel ต่อให้เราแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าหรือจะแต่งลุคไหนคือมันสามารถทาได้ตลอดเลยอะ แล้วมันก็เป็น feel แบบเนี่ย gloss ใช่ปะ แบบปากไม่แห้งเลยด้วย เราชอบที่มันแบบปากไม่แห้งแล้วมันก็ราคาไม่ได้แรงมันเลยเป็น feel ที่จะทาเท่าไหร่ก็ได้จะปัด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 ก็ไม่ได้เสียดาย ของลากะค่ะใช่ปะเขาอ่านลากะหรือลาคะลากะใช่ไหม ลากะเนาะเรามีลิปของเขาแบบเกือบจะ10แท่งแล้วอะทุกคนแต่ว่าเขาออกสีใหม่มาอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ว่าเราชอบส่วนตัวจริงๆซื้อเองทั้งหมดทุกอย่างที่มี ราคา หรออ๋อก็มาอ๋อกีฬาสีอยากเจอทุกคนเหมือนกันนะคะหวังว่าพวกเราจะได้เจอกันหวังว่าหนูจะได้ไปนะทุกคนแต่ว่ารอ confirm อีกทีหนึ่งว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไปเพราะจริงๆหนูติดธุระวันนั้นนะคะ แต่เดี๋ยวรอดูเวลาก่อนว่าเราจะสามารถแบบว่า อะไรยังไงได้บ้าง โอเคนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะออกไปซื้อของกับคุณแม่ จริงๆจะไปหาเสื้อผ้าที่ใส่ไปคอนพรุ่งนี้แหละคือตอนแรกเรานึกว่ามันถูก cancel ใช่ปะเราก็เลย เขาเรียกว่าอะไรอะเราก็เลยไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าที่ใส่ขึ้นคอนเลยก็เตรียมแค่ชุดออกงานราตรีเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พออ้าวสรุปคือต้องขึ้นเหรอก็เลย ต้องไปหาซื้อวันนี้แล้วแหละเพราะยังไม่ได้ดูอะไรไว้เลย แล้วก็มีใครรู้บ้างว่าของสแน็คบินถึงไทยกี่โมงอะเพราะว่า จะได้นัดสีกันกับน้อง ไม่รู้น้อง น้องเล่นโซเชียลได้อยู่ปะอายไลเนอร์อันนี้เป็นจริงๆเป็นที่เขียนคิ้วของโบรอิทค่ะ แต่ว่าเราค่อนข้างที่จะชอบเอามาเขียน อายไลเนอร์มากรีดเป็นอาย ไลเนอร์ช่วงนี้แต่งหน้าเบาลงเยอะมาก เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เราต้องฝึกแต่งหน้าให้เป็นวัยใสๆนะฮะ เป็นวัยใสนะฮะ เที่ยงกว่า 11 โมงกว่า นัดคุณแม่ไว้เที่ยงครึ่ง แต่ว่าเราไม่ love ผิวเราช่วงนี้เลยอะทุกคน paranoid สุดๆ มีใครมีอะไรแนะนำไหมให้ไปฉีดแบบ ให้ผิวเราแบบ ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบผิวกระจ่างใส นี่ว่าจะไปต้องไป dip ผิวแล้วปะเนี่ย รู้สึกผิวช่วงนี้อ่อนแอมากๆพักผ่อนน้อยใช้พลังงานเยอะ สาววัยใสโดนใจ อุ๊ยนู่นนั่นนี่นู่น แป๊บนึงนะคะทุกคน อุ๊ เธอน่าจะไม่ถูกใจ ไปฟังกันเยอะๆ เอาจริงๆคือเราอะ ยังร้องไม่เป็นเท่าไหร่ หมายถึงว่าร้องไม่เก่งใช้ช่องเสียงไม่เก่ง แต่ว่า แค่รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เออ คุณครูแนะนำเพลงนี้เข้า character ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยโอเค หนูเอาเพลงนี้ก็ได้ค่ะ หนูก็ชอบอยู่ สีน้ำเงินมีแต่เด็กชาย เออ สีน้ำเงินมีแต่เด็กชายอะ งง เน็กอยู่แยกกันหนึ่งแมตช์ นักกีฬาเตะบอลพี่ไผ่พี่พิมพ์พี่เอิญโหโอ้โอ้ แต่ว่ามันสามารถให้แฟนคลับเข้าร่วมกิจกรรมเข้าแข่งขันด้วยได้นี่ทุกคน อย่าเอาหนูไปเตะบอลเลย จริงๆ เตะจะโดนลูกไหมอะ เตะจะโดนลูกไหมอะ
Not a chance, boy.
จะไม่ต้องชอบบอกลา เดี๋ยวเตรียมตัวลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนไว้เดี๋ยวมาคุยกันใหม่ โอเคไหม เดี๋ยวไว้มาขึ้นไลฟ์ใหม่นะทุกคนแบบว่าตอนว่างอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาไลฟ์อีก อุ้ยมีคนจุ๊บด้วยพี่พีคีเติมครั้งหนึ่งจะเติมตลอดไปโอ้ยแต่ว่า ทุกคนอย่าลืมกันนะถ้าเกิดไม่อยู่แล้วอะ ไม่อยู่เดือน2 เดือนเนี้ย เข้าใจไหมถ้าไม่อยู่เดือน2 เดือน ทุกคนต้อง ยังต้องพิมพ์หาหนูในโซเชียลอยู่นะ ห้ามหายนะห้ามปล่อยให้หนูหายไปจากโซเชียลนะฝากทุกคนดันกระแสให้ด้วยนะ เข้าใจไหม ฝากทุกคนแบบปั่นกระแสต่อให้หน่อยนะ เข้าใจไหมพูดพี่จีรถไฟชุกชู ใครจะลืมลง ไปก่อน not a chance boy หนูไม่ได้เป็นไรหนูจะทำ social detox 1 เดือนครึ่ง ก็คือไม่เล่นโซเชียล วุ่นวาย จะทำ social detox เฉยๆค่ะ <laughs> 1 เดือน2 เดือนประมาณนี้ดังนั้นระหว่างที่เราไม่ได้เล่นโซเชียลฝากทุกคนดันกระแสอย่าให้หนูหายไปจากโลกนะอย่าให้หนูหายไปจากโซเชียลได้ไหมฝากทุกคน mention หาหนูทุกวันเหมือนแบบนี้แล้วก็เอาคลิปเก่าๆมาตัดลง TikTok ก็ได้แล้วก็เจอกันอีกทีเดือนกุมภาพันธ์ No no แต่ก็เอาใจแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเดือนกุมภาพันธ์คือเริ่มเล่นโซเชียลแล้วนะแต่แค่ทุกคนอาจจะได้เห็นหน้ากันขึ้นบ้างแล้วก็ ระหว่างนี้ก็อาจจะเป็น social detox ไม่เล่นโซเชียลนะคะ เพื่อปรับสภาพจิตใจ เราเลย <laughs> เป็นจริงเป็นจัง <laughs> คิดถึงแย่แน่เลยใช่ห้ามให้ใครจีบนะ จะไปจีบชาวบ้านเขาแทน <laughs> จะไปจีบเขาแทนเลย คิดถึงเดี๋ยว ยังอยู่นครพนมไหมคะจริงๆคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ค่ะ ได้ไหม พูดไปไกลบอย เอาคนนี้กลับมากัน What ขอกำลังใจไปซ้อมวอลเลย์บอลสู้ๆนะคะวันนี้เราก็มีซ้อมเหมือนกัน ไม่ไรก็คิดถึงแล้วเนี่ยก็คิดถึงทุกคนเหมือนกัน เดี๋ยวระหว่างนี้จะพยายามมาไลฟ์ให้ได้บ่อยที่สุดเพราะวันนี้วันที่3แล้วเนาะ จะพยายามมาไลฟ์คุยกับทุกคนให้ได้มากๆนะคะดังนั้นเวลาที่หนูมาไลฟ์ทุกคนต้องอัดหน้าจอเก็บไว้เยอะๆเข้าใจไหมเอาไว้ดูเวลาคิดถึงกันนะ จริงๆเรามีกาแฟแต่เราไม่กิน
เสียใจมากมายอยากเสียใจขาดเธอ Baby I just wanna cry อยากร้องไห้ดังๆ
ไว้เดี๋ยวมาขึ้นไลฟ์อีกนะคะทุกคนเดี๋ยวเตรียมตัวออกไปธุระก่อนนะช้าแล้วก็วันนี้เดี๋ยวมีไปซ้อมอีก แต่นี้หนูอยู่ในสตูแบบทั้งวันเลยอะ คิดถึงทุกคนนะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะคิดถึงทุกคนนะคะแล้วก็ คิดถึงหนูด้วยนะบ๊ายบายตอนนี้อินเพลงอะไรอยู่นี่แหละ <laughs> บ๊ายบายเจอกันนะคะที่มิสแกรนด์ระนองนะคะวันพรุ่งนี้แล้วก็ ใครไปอย่าลืมตะโกนร้องเพลงช่วยหน่อยนะเพราะว่าคิดว่าน่าจะร้องไม่ไหว <coughs> เสียงเพี้ยนแน่ๆดังนั้นอย่าหัวเราะกัน ช่วยเป็นกำลังใจให้กับความพยายามที่เรามีแทน <laughs> โอเคไหม โอเคไหม อาจจะเพี้ยนบ้างอะไรบ้างนะฮะโอเคนะ นักร้องเสียงเพี้ยนก็คือบอกไว้ก่อนไงอย่าคาดหวัง อาจจะร้องเพี้ยนเพราะรู้สึกว่าต้องมีแน่ๆงั้นก็บ๊ายบายนะคะคิดถึงทุกคนนะจุ๊บจุ๊บ